นับว่าเป็นเวลานานพอสมควร ที่เกิดกรณีวิวาทะกัน ระหว่างสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภา ประเทศกัมพูชา กับนายทักษิณชินวัตร มีการดิสเครดิตกันไปมา สมเด็จฮุนเซนได้ใช้สื่อโซเชียล โพสต์ข้อความโจมตีเปิดโปง แฉพฤติกรรมของนายทักษิณ ในขณะเดียวกันนายทักษิณก็ขึ้นเวที แสดงวิสัยทัศน์ปาฐกถา แสดงความเห็นพาดพิงตอบโต้ ไปยังสมเด็จฮุนเซน รวมไปถึงการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ซึ่งสร้างความขัดแย้งไม่รู้จบสิ้น เป็นความขัดแย้งของบุคคลสองคน คนในตระกูลชินวัตรกับในตระกูลของฮุนเซน โดยมีประชาชนและประเทศไทยเป็นตัวประกัน ล่าสุด สมเด็จฮุนเซนได้โพสต์เฟซบุ๊กในหลายประเด็น แต่ก็ไม่ได้ติดใจ ส่วนตัวผมไม่ได้ติดใจ เรื่องที่สมเด็จฮุนเซนพูดถึงพฤติกรรมของนายทักษิณในประเด็นการเมือง ที่เป็นการดิสเครดิตกัน เป็นการคุยโม้โอ้อวด เป็นการแสดงพาวให้เห็นระหว่างสมเด็จฮุนเซนกับนายทักษิณ แต่จากการโพสต์เฟซบุ๊กของสมเด็จฮุนเซน และกระแสข่าวที่เกิดขึ้นในขณะนี้ ผมมีคำถามไปยังสมเด็จฮุนเซนและนายทักษิณ 3 ข้อ 1. สมเด็จฮุนเซนได้โพสต์เฟซบุ๊กล่าสุด วันที่ 20 กรกฎาคม คือวันนี้ ตอนหนึ่งบอกว่าผมไม่อยากพูดถึงการดูหมิ่นพระมหากษัตริย์ไทยอย่างรุนแรงของคุณ ซึ่งหมายถึงนายทักษิณ เพราะมันเป็นการกระทำที่น่ารังเกียจและไม่เหมาะสมอย่างยิ่งที่ผมจะต้องพูดถึง เพราะมันทำลายศักดิ์ศรีของสถาบันกษัตริย์ไทย คำถามนี้อยากจะถามไปยังสมเด็จฮุนเซนว่า สมเด็จฮุนเซนพูด เรื่องนายทักษิณ ดูหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย หลายครั้ง ถามว่าคุณมีหลักฐานอะไรชัดเจน ที่ แสดงให้กับคนไทยได้รับทราบหรือไม่ ในขณะเดียวกัน ตั้งคำถามไปยังนายทักษิณ ว่าเรื่องที่สมเด็จฮุนเซนพูดถึง การดูหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย นายทักษิณ ได้ชี้แจง ข้อกล่าวหา ของสมเด็จฮุนเซนหรือไม่ หรือการออกมาพูดของสมเด็จฮุนเซนมีข้อเท็จจริงประการใด ทำไมนายทักษิณจึงไม่ ชี้แจงและตอบโต้ ถ้าไม่ตอบโต้ ก็อาจจะทำให้คนไทยเข้าใจว่า สิ่งที่สมเด็จฮุนเซนพูดมาเป็นเรื่องจริง ข้อ 2 สมเด็จฮุนเซน ได้พูดถึง การที่นายทักษิณนำเอกสารลับ ทางราชการ กรณีการงด ช่วยเหลือ เงินงบประมาณในการก่อสร้าง ถนนทางหลวงหมายเลข 68 ของกัมพูชา ซึ่ง นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ก็ออกมายืนยันว่า สิ่งที่สมเด็จฮุนเซนพูดเป็นความจริง อยากจะตั้งคำถามไปยังสมเด็จฮุนเซนว่า สมเด็จฮุนเซนมีพยานหลักฐานอะไรหรือไม่ ที่แสดงให้เห็นว่า นายทักษิณเป็นคนนำเอกสารไปให้ และ มีเอกสารมายืนยัน ต่อคนไทยหรือไม่ และขอตั้งคำถามไปยังนายทักษิณ ว่าข้อกล่าวหา ของสมเด็จฮุนเซน เป็นความจริงหรือไม่ และนายทักษิณได้กระทำการนำเอกสารลับ ของราชการไทย ไปให้กับ สมเด็จฮุนเซนซึ่งเป็น คนต่างชาติ เป็นการ ทรยศ ต่อชาติตามที่สมเด็จฮุนเซนกล่าวหาหรือไม่ ข้อ 3 จากกระแสข่าว ล่าสุด มีการพูดถึง การชุมนุมของคนเสื้อแดงเมื่อปี 2553 เรื่องชายชุดดำ เรื่องการใช้อาวุธสงคราม มีการพูดถึงการสนับสนุน กองกำลังติดอาวุธและอาวุธสงคราม2ตู้คอนเทนเนอร์ ที่สมเด็จฮุนเซนสนับสนุนมายัง กลุ่มมวลชนคนเสื้อแดง ที่สนับสนุน ทางการเมืองต่อคุณทักษิณ อยากจะถามเรื่องนี้ ต่อสมเด็จฮุนเซนและต่อนายทักษิณ ว่าข่าวที่ปรากฏ เป็นความจริงหรือไม่ การนำเอาอาวุธ และกองกำลังต่างชาติ มา เข่นฆ่า กันเอง และก็เข่นฆ่า เจ้าหน้าที่ของรัฐ แล้วก็โยนความผิด ให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐ เป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริง และเป็นการสร้างสถานการณ์ ใส่ร้าย เจ้าหน้าที่ของรัฐและรัฐบาลในขณะนั้นว่าเป็นผู้ใช้ อาวุธ และก็กำลัง ปราบปราม มวลชนคนเสื้อแดง ทั้งที่ตอนนี้ปรากฏข้อเท็จจริงว่า มีการนำ อาวุธ และ กองกำลังชายชุดดำ มาอยู่ใน ที่ชุมนุม ซึ่ง นายทักษิณและสมเด็จฮุนเซน ต้องตอบคำถามนี้ คำถามทั้งหมด ผมเชื่อว่าคนไทย คลางแคลงใจและคาใจ มีข้อสงสัยอยากจะรู้ความกระจ่างชัด จึงเรียกร้องมายัง สมเด็จฮุนเซนและนายทักษิณซึ่งเป็นคู่กรณีกัน โปรด ให้ความกระจ่างและพูดความจริงกับสังคมเพื่อไม่ให้สังคม สับสนต่อไป